นะเมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กมันบอกว่าอีกข้างซ้ายมันของไอ้มาสด้าคันนี้นะ10,000 โลนะแต่อีกคันไอ้เต่าอีกของอีฟอร์ดคันนี้นะแม่งใช้ชั่วโคตรเลยไอ้สัตว์ มึงใช้รถส้นตีนอะไรของมึงเนี่ยอันนี้เขา10,000 โลเขายังดำขนาดนี้เลยไอ้เฮียนี่แม่งใช้ชั่วโคตรเลยเนี่ยทำหัวฉีดไปรอบที่แล้วเว้ยประมาณกี่ปีได้ตัวเล็ก2 ปีนะ2 ปีได้แล้ว
ปีนี้ปีที่สอง
ปีนี้ปีที่2แล้วไอ้สัตว์ รอบนี้หัวฉีดพังกูถามว่าเปลี่ยนกรองมั้งยัง ยังเลยลูกพี่ตั้งแต่ทำไปรอบนั้น ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ขับแม่งงี้แล้วหัวฉีดมันก็พังอีกเลยไอ้เหี้ยก็มึงใช้รถอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงขี่ควายควายก็ตายชิบหายแล้วมึงขี่คิดดูมึงขี่แม่งน้ำมันหมดแม่งโทรมาตอน 4-5 ทุ่มถามพี่รถแม่งสตาร์ทไม่ติดเนี่ยดับอยู่ข้างทางอ่ะไอสัตว์แม่งน้ำมันหมดบอกว่าให้มึงไปซื้อน้ำมันมาเติมแล้วแม่งเป็น2 รอบ3 รอบมึงคิดดูเกน้ำมันแม่งไม่ขึ้นอันนี้แค่10,000 โลนะแม่งดำขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยมึงคิดดูดินี่แม่งเจ็ดชั่วโคตรเลยไอ้สัตว์มึงใช้เนี่ยฮะมึงคิดมึงจะคิดว่ามึงใช้แม่งให้พังไปเลยก็มาซ่อมที่อู่กูเหมือนเดิมเลยนะโอ้โหแล้วกูจะไปเคลมหัวขีดให้มึงกูคุยอะไรแบบนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็คิดได้นะแต่ถ้าอินเตอร์มึงสวยดีนะไอ้เหี้ยใครเชื่อวะ ไอ้สัตว์เมื่อไอ้เจอไอ้ตัวเล็กแม่งหัวร้อนมาเดี๋ยวมึงคิดดูดิแม่งไอ้ช่วงมึงไปดูนะมึงไปดูว่ามันเน่าวะเน่าไหมเหม็นไหม
เลยครับ
เหม็นไหม ไอ้สัตว์แม่งกระดมตามกูบอกอีกไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยแม่ง มาดูเอาให้ตัวเล็กดมอีกไอ้สัตว์ดมคนเดียวไม่พออีกหรือคิดดูหรือหัวฉีดมาซ่อมนะ แล้วเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวมันก็จอดทิ้งไว้อู่กูอีกปีหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยแม่งกูจะประสาทจะแดกพวกมึงซ่อมรถเหี้ยอะไรกันนะแล้วก็ใช้กันไม่รักษาแม่งอีกถ้ามึงขี่ควายนะกูกล้าพูดเลยควายมึงก็ตายไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ แม่งปวดหัวกูเข้าห้องกูต่อแล้วไอ้เหี้ยวันนี้ออกมาบ่นแค่นี้แหละไอ้ช่วงแม่งหัวเราะแล้ว แม่งวันทั้งวันเลยมึงคิดดูกูทำหัวฉีดทั้งวันเลยกูจะทำเครื่องก็แม่งไม่ทำเลยสัตว์ไปเห็นงานแม่งแล้วปวดหัวเลยสัตว์เฮ้ย โอ้ปวดหัว